วันนี้เริ่มต้นกันกับเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับการขับขี่ หลังมีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวที่ซิ่งฝ่าไฟแดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปชนรถชาวบ้านเสียหายรวมทั้งหมด 4 คัน มีผู้บาดเจ็บ 5 คนไปดูสภาพครับ ที่เกิดเหตุนะครับเป็นรถชนกันรวม 4 คัน ประกอบไปด้วยรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีทอง รถฟอร์จูเนอร์สีขาว รถกระบะอิซูซุสีทอง แล้วก็รถเก๋งอีก 1 คัน รวมทั้งหมดก็คือ 4 คันนะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด 5 ราย บริเวณ 4 แยกไฟแดง วัดขุนก้องอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เบื้องต้นกู้ภัยนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนางรองแล้ว จากการสอบถามนางจิดาภาฉิมกูล พยานที่เห็นเหตุการณ์ครับ เธอเล่าว่าระหว่างที่จอดรถติดไฟแดงอยู่แถวนั้น มีรถต้นเหตุเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาว ซิ่งฝ่าไฟแดงออกไป แล้วก็ไปชนกับฟอร์จูเนอร์สีทองอีกคัน ก่อนที่รถจะสะบัดแล้วก็ไปชนกับคันอื่นๆที่ขับตามมาอีก 2 คัน ตำรวจตอนนี้กำลังสอบสวนเพื่อยืนยันอีกครั้งนะครับว่ารถคันไหนทำผิดกฎจราจร เพื่อจะให้มารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ จากฝ่าไฟแดงไปดูยกล้อกันบ้างนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน 2 คัน มีผู้บาดเจ็บ 2 รายเสียชีวิต 1 ราย บริเวณปากซอยคลอง 3 3/5 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สอบถามอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเล่าว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าปากทางอำเภอธัญบุรี ซึ่งทั้งสองนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อมาเลย แล้วก็ข้ามเลนไปชนกับรถของผู้เสียชีวิต ก็คือนายจิรวัฒน์ชิดไล้อายุ 35 ปี ด้านอาของผู้เสียชีวิตเล่าว่าหลานชายมีอาชีพช่วยทางบ้านขายผักอยู่ที่ตลาดไทย แล้วกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวตนเนี่ยเห็นว่าหลานหายไปนานนะครับ ก็เลยขับรถออกมาดูถึงรู้ว่าหลานชายถูกรถชนเสียชีวิตแล้ว เบื้องต้นตำรวจสภ.คลองหลวงตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว ก่อนจะสอบปากคำคู่กรณีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนร่างผู้เสียชีวิต กู้ภัยนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อรอให้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ ตัวเลขการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วง 7 วันอันตราย สงกรานต์ปีนี้นะครับ วันที่ 4 เกิดอุบัติเหตุขึ้น 324 ครั้ง เสียชีวิต 41 ราย บาดเจ็บ 332 คนทำให้รวมสถิติทั้ง 4 วันนี้ด้านขวาเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วทั้งสิ้นทะลุพันครับ 1,195 ครั้ง เสียชีวิต 157 ราย บาดเจ็บ 1,185 คน สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุก็ยังคงเป็นขับรถเร็วนะครับ 33 เกือบ 34% เมาแล้วขับ 28% และตัดหน้ากระชั้นชิด 18% ครับ